สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราจอดนะชิมน้ำอ้อยนะคะ ดูค่ะวิวนะคะนู่นนู่นนู่น FC สวยมากเลยวิว วิวบ้านโพนนะคะ นี่น้ำอ้อยเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ วันนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ค่อยๆเดิน
ขายตลอดครับ แต่ว่าวันนี้ขายครึ่งวัน
ขวดเล็ก10ขวดใหญ่20แก้วละ
เป็นแกงนาง
20
ครับ ของงานไอ้ตลาดนัด
จอดขายที่นี่ทั้งวันเหรอคะ
ก็คือ ขายกูมือละแต่ว่าวันนี้
อ๋อ
แกงนางจ้ะ ขายครึ่งวันมาเนี่ย
อ๋อ ขายครึ่งวันนะคะ
ขอโทษ
เพื่อนพอได้ขายอยู่นั่นนี่ตรงนี้นะ มุมวิวสวย
เอารถผ่านดีอยู่ไหม
น้ำอ้อย
เนี่ย
สุพรรณบุรี50
ชื่อพันธุ์จ้ะ แต่ว่าผมแนะนำนะก็คือ ถ้าเป็นแก้ว20กับขวด20อะสำคัญ
เออ
แต่ว่าถ้าแก้วน่ะคือ
มีน้ำแข็งด้วยเนาะ
แก้ว20 บาทแต่ใส่ขวด เดี๋ยวนะผม ถ้าใส่ขวดนี้20 บาทก็พอดี
เออ
อืม
จะเอาแบบไหน
เอาแก้วนั่นละ
เอาไปแก้วนะ คือต้องบอกลูกค้าก่อน
แนะนำดีมากเลย
ครับผม
เอาท่อนพันธุ์มันมาขายพ่อแม่
นะ
อ้อย
อ๋อท่อนพันถ้าเขาสั่งผมก็เอาขึ้นมาให้จ้ะ
ขายยังไง
อืม
ไอ้ผมขายข้อตาละ3 บาท ข้อตาเนี่ย ข้อตา3 บาทประมาณ50นี่ปั่นมาจากบ้านเพราะว่านี้ไม่มีไฟฟ้า
อืมเพิ่นปั่นมาจากบ้านแล้วที่นี่ไม่มีไฟฟ้า
ปั่นหมดสดทุกวันจ้ะหมดทุกวัน
อืม ได้ขายดีมากเลยนี่
รับประกันได้ เพราะว่าถ้า
อุ้ยคนก็จอดเยอะมากเลยนะพ่อนิ่ม
ครับ
จอดเขาก็จอด
จอดพักมั่งจอด แวะชมถ่ายลงถ่ายรูปอย่างนี้
ไปกินข้าวกินน้ำเนาะมีห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย
ห้องน้ำก็มี
โอ้
แต่ก่อนก็มี
แต่ก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้มีห้องน้ำแล้วนะคะ
อันนี้ของกับ
ห้องน้ำมีให้เรียบร้อยค่ะ
ชาวบ้านมาทำแล้วใครสั่ง
จอดพักได้ นี่
ชาวบ้านมาทำแล้วก็มาดูแล
โอ้ยนู่นค่ะเขาชมวิวกัน
เทศบาล
ทางด้านนู้นนะคะ
จ่ายน้ำให้
นู่น
เทศบาล
เดี๋ยวเราซูมไป
แต่เราเป็นคนขายของเราก็ดูแลความสะอาด
ป๊าด จุดชมวิวนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะนะคะนี่โอ้โหแวะกันแซวๆ มันก็สวยดีนะคะนี่ เพื่อนก็มาปลูกดอกมงดอกไม้ไว้
ไปกินแล้วกินรับจากคนอื่นหรือเปล่า
ขายของก็ได้นะคะแถวนี้
นี่เราใช้กินรับที่ไหน วิจารณ์ได้ แต่ผม
เราจะไปที่วัดหมื่นหินนะคะ FC ค่ะกลับก็แวะเอาฟางกลับไปให้ห้าสาวด้วย
คู่กัน
แวะหาซื้อฟางด้วยนะคะ
ผมคือนะประจำวันผมเนี่ย
โอ้ยนู่นค่ะโอ้ย
แล้วก็
นั่นไงวัดพระธาตุหมื่นหิน อันนู้นล่ะค่ะ FC เดี๋ยวจะให้ดูนะ
งานกาชาติมาขาย7 วัน
นู่น นู่นเดี๋ยวซูมยังไม่สุดเลย
ได้ของผม
นั่นไงใช่เลยค่ะตรงนู้นแหละที่เราจะไปกันนะคะวันนี้น่ะนี่
ไปแล้ว ว่าเงิน 50
นะคะมาวันนี้เจอพอดีเจ้าของร้าน <laughs> เจอเจ้าของร้านคนสวยอุดหนุนกาแฟนะคะยังไม่ได้กินมาเลย รอบก่อนพา FC มาเที่ยวไม่เจอเลย เพื่อนก็ไปเรื่อยๆด้วยค่ะ นี่มา ร้านคุณกินะคะ
คุ้นๆนะ คุ้นๆ
<laughs>
เปลี่ยนแซ่บอร่อยดี
แซ่บอร่อยดีนะคะวันนี้เรามาอุดหนุนร้านแซ่บอร่อยดี
ศิลาตั้งชื่อให้
โอ้หลวงปู่ศิลาตั้งชื่อให้นะพ่อนิ่ม
ลายมือหลวงปู่เลยค่ะ
ลายมือหลวงปู่เลยปาด
ตั้งชื่อให้เจิมร้านให้ค่ะ
เจิมร้านให้ด้วยหลวงปู่เจิมให้ โอ้โห นี่ ส่งข้างบนก่อนเหรอ เพราะคนติดเท้าด้วยนะเนี่ย มีไอ้นั่น โอ้โหร้อนมากเลยผม อันนี้เราอยู่ชั้นที่เท่าไหร่พ่อนิ่ม ชั้นที่3นะคะนี่บรรยากาศโอ้โห สวยงามเลยนะคะ ทุ่งนาภูเขาแล้วก็หมู่บ้าน
นี่บรรลุธรรม
เหงื่อแตกสะเลยโอ้ยสวยมากเลยทางนี้ อันนี้เป็นศาลาวัดใช่ไหม
ศาลาใหม่ที่ทำยังไม่เสร็จ
ศาลาใหม่ โอ้ สวยจริงๆ ดูหลังคา ไม่รู้กี่ชั้นนะสวยมาก ตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ถ่ายให้รอบอ้ายภูเขาสวยมากเลย เออวิวสวยมากเลยนะ ตรงนู้นว่าที่เรามาเมื่อเช้านี่นะ
นี่
เออนั่นแหละ ว้าสวย ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะวิวดีมาก ขึ้นมาตรง วัดพระธาตุหมื่นหิน
แดดแท้แดดร้อนแท้
เออนั่นแหละ
ชั้นที่ 4
นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้โอ้โหคนเยอะนะคะวันเสาร์เนี่ย นี่ค่ะ โอ้โหก้อนเมฆสวยมากเลย นี่นะคะต้องหา ทานน้ำเย็นๆก่อนโอ้มีฮอตเมี่ยงเลยเนาะ ตำเมี่ยงก็มีมะเดื่อ เมี่ยงข่าเหรอคะ เมี่ยงข่าบ่จ๊ะนี่
จ้าตำตะไคร้จ้ะ
ตำตะไคร้ชุดเท่าไหร่คะนี่
30
โอ้มีปลาร้าต่อนด้วย
มีหมกปลาซิวนำเด้อหมกปลาซิวก็มี
หมกปลาซิวก็มี น่ากิน กินเมี่ยงกินเมี่ยง ไปกินน้ำก่อน เอาน้ำอะไรพ่อ นี่ทั้งโค้กก็มีนะ
โอ้
ร้อนเลยเนาะ ลงมาแล้วเป้าเป็นสีทองเลย
คือฮอดเอาทำไม
ฝนจะตกไหมเนาะ โอ้มีไอ้นั่นด้วย ค่อยเห็นผลไม้อยู่ด้านหน้า
เป็นจี้
นี่นะคะเดี๋ยวไปดูอะไรนั่นรถอะไร <laughs> โอ้ทำไมบรรจุได้เยอะขนาดนี้ โอ้วันนี้ทัวร์ก็มานะคะนี่
จันทบุรี
มาจากจันทร์นะมี FC ทักอยู่เมื่อกี้เคยเห็นที่ไหนพี่เขาทักอยู่ อูลิ้นจี ป๊าดลูกโตๆเลย
5 โล
ป๊าด ใส่ได้เยอะมากเลยเนาะ คันรถ <laughs> พ่วงหนึ่งเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่คะนี่
ปางหวาน50จ้ะลิ้นกี้80
อืม
รุ่นเล็ก60จ้ะ
มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ด้วย
หวายเท่าไหร่ 100เดียวค่ะ
เอาไหมพ่อนี่
ตัดหน้าสดๆเลยจ้ะ
กินไหม ลิ้นจี่น่ะ
ครับผม
เอาหนึ่งถุง
มันมีรุ่น60แล้วก็รุ่น80ลูกใหญ่
อันนี้60 เกินกันแค่20
จ้ะ
บาท เอารุ่นใหญ่ไปเลย
ได้ค่ะ ขวดนี้ก็ได้
บ้านเราเรียกมะเงียวเปาะ <laughs> อันนี้นะรุ่นน้อยนี่
จ้า มาถึงยังไม่ได้ขายของลูกซื้อเลยลูก เตตา พอดีเงินติดกระเป๋ามา
กางเกงขาสั้นนะ100
พอดีเงินติดกระเป๋ามาก็เลยซื้อเลย
ซื้อไปเป็นที่ระลึก
ค่ะธกสจ้ะ
กระโปรงสวยๆนะคะนี่
60ตัวเล็ก
กระโปรงงามอุ้ยนี่สวยจังเลยนี่เอาไปใส่สงกรานต์เนาะมันหมดวันนั้นแล้วนี่ นี่ค่ะ FC ป้าดน่าฮักจังเลยนี่ ถ้ายังไม่นั่นเอาใส่สงกรานต์เมื่อกี้นี่โอ้สุดยอดเลยลายไทย
ยายดอกลืมกับยายดอกมันเป็นลิ้นจี่ ลืมพัน
นี่เอาแล้วนะคะ ลิ้นจี่
จ้าหวานค่ะ ฟางก็หวานนะคะเป็นฟางหวานค่ะ
มะปรางหวานลิ้นจี่หวานนะป้าดใส่ได้เยอะมาก
หวายก็มีนะคะ
แม่ค้า
ธกสค่ะ
ลายแพรวาสวยๆเลยสบายก็
เลือกเลยนะคะมันเหมือนกันหมดเลยปลดเอาข้างบนก็ได้เพราะว่าลิ้นจี่ต้นเดียวกันเลยค่ะ
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับกันค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ